อ๋อ แค่เพลงก็รู้แล้ว <laughs> สรุปมึงมาช่วยเขาหรือมึงมาทำอะไร <laughs> เฮ้ยมาช่วยแล้วมึงเอาปืนฟาดหัวเขาทำไมน้องเอาอะไรมาให้พี่ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผม Zhevass และก็รายการเก็บตกจากวันเสาร์เมาท์มีมนี่ครับวันที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยจะส่งมีมมาร่วมสนุกกัน แต่วันนี้เก็บตก มันจะสลับกันอีกหรือเปล่านะครับไปน้องดีมานใช่เหรอวิธีทำให้ผู้ชายวิ่งตาม เดี๋ยวชุด
วิธีที่จะทำให้ผู้ชายวิ่งตามเรา
คุณนะชุดคุณอ่ะ โอเค อยากได้ซอส ไม่ใช่ซีอิ๊วขาวนะ <laughs> ไม่ใช่แม็กกี้นะอยากรู้ว่าใครผมจะได้ไปตาม ถ้าดูในเฟซผมนี่จะรู้เนี่ยว่าเพื่อนผมเป็น คนคอเทเยอะมาก <laughs> อยากรู้ไลโคลิสรีคอยนะครับซึ่งผมก็เอามาทำเป็น intro วันเสาร์ ประมาณนี้ เจมอะไรดีที่สองคุณทาจิบานะทำไมถึงเอาแต่ดู อันเดียวกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นต้นฉบับเลย
บักทัจิวนะ
อ่ะ
เป็นยังคือเอาแต่น้ำบัง
โอเค อ่าฮะ
บักทัจิวนะ เป็นยังคือทรยศ
โอเคผมเคยดูแล้วนะครับแต่เดี๋ยว ใช่ช่องจริงไหมตามเลยนะครับ อีสานวันเวิร์ด ตามเลยแบบนี้ต้องตาม <laughs> ความจริงผมก็มีความคิดที่แบบว่าอยากจะพากย์อีสานอยู่นะแต่ ผมเคยพากย์ไปแล้วแล้วมันออกจะแปลกๆนะครับแล้วตอนนั้น เป็นไรไม่รู้มันติดเหลือง กูมีไม้กูมีค้อนก็แสดงว่า มันมีไม้กับค้อนนะครับไม้มันสิตีค้อนค้อนก็สิตีไม้ YouTube ก็เลยให้เหลือง ก็เลยไม่ได้พากย์ต่อนะครับแต่หลังจากนั้นก็มีมาปะปายนะงานภาคอีสานเนี่ยน้องปังปอนพะพะพะพอ
เอาขึ้นไป
เรียกพ่อสิลูก
<laughs>
พ่อมึงอะเอาขึ้นไป
โอเค ถ้าตัวเองตกลงไปเองตะกี้นี่ฮากว่านี้อีกนะคิดชื่อไม่ออกลดเสียงด้วยนะครับ มีมหูแตกเหรอ ear rape เงินหรือ อ๋อผมลดรอแล้วผมลดรอแล้ว โอเค รู้สึกว่าเคยเห็นมีมนี้แบบผ่านๆนะ call center แบบโทรมากวนอะไรแบบนี้ ไม่ใช่ call center ที่ถูกกฎหมายนะ แบบแก๊ง call center ที่แบบจะมาหลอกลวงนะครับเขาทำแบบนี้แหละ ผมจำไม่ได้ว่าของคนไทยหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ แต่อันนี้นะ อันนี้น่าจะของฝรั่ง น้องเอิร์ธซังหรือเฟิร์สซังส่งครั้งที่ไข่ครับพี่ชีส โอ้ Roblox มันคืออะไร
Standing at the station.
สมกับเป็นวันพุธเนี่ยความจริงผมก็เล่นนะ Roblox เมื่อวานนี้เพิ่งลงไปเองเนี่ยเกี่ยวกับก็อดซิลล่าด้วย สนุกดี แล้วมันเฝ้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยให้ทำไงวะ โอ้ sanity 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 โอ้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  โอ้เวล น้องจิยะจังทันไหมคะ หนูหวังว่าพี่จะไม่บิดไปลงวันแคบเลย <laughs> อย่าเดี๋ยวถ้าตัดทันถ้าตัดทัน
ในเหงือกและเกาะติดหีกับลิ้นของปลาซึ่งมีกรงเล็บคมมากและตัดหลอดเลือดที่ลิ้นปิดกั้นการไหลเวียนของเลือดและทำให้เสียชีวิตและตกไม่มีลิ้นปรสิตของร่างกายเข้าไปในตอที่เหลือกลายเป็นลิ้นใหม่ของปลาในขณะที่ปลากินปรสิตขโมยอาหารส่วนหนึ่งของมันและชายร่างเล็กคนนี้ก็อาศัยอยู่ในปากของปลาและทำหน้าที่เป็นลิ้นของพวกมันจนตายและถ้าคุณมีปรสิตอยู่ในลิ้นจะทำอย่างไรฉันมองว่าคุณจะอดเลียหี
เอไอสุวัต โอเค อัน นี้เรื่องจริง มันต้องมาแนวนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ เขาเอามันมากินหรือเปล่าวะ เขาเรียกตัวอะไรอ่ะผมจำไม่ได้มีบางรายการที่เอามา พวกเดินเรือนะครับเอาอีตัวนี้มาแปะกับ ท่อไอเสียเรือ ปิ้งนะครับแล้วก็กินตัวเดียวกันหรือเปล่าวะหรือว่าคนละตัว แต่รูปร่างมันคล้ายกันน่ะ เขาบอกรสชาติเหมือนกุ้ง อันนี้ครับพี่ อ๋อลุงเอลุงเอ
ที่เหลือก็ไปเลยค่ะ
อ่ะโดน
ไม่เต็ม
<laughs> ไม่นะ
ถึงโรงบาลกูว่าเดี๋ยวก็แวะโรงทาน
ถ้ามันข้างขึ้น ข้างขึ้นก็เต็มนะแหมข้างแรมไม่เต็ม หรือเปล่าวะหรือผมจำผิดอ๋อขึ้น15ค่ำมันก็จะเต็มนะใช่ใช่ใช่ข้างขึ้นนั่นแหละถูกแล้วส่งครั้งที่ Infinity ไปอยู่ One Piece น่าจะเป็นพี่จูนภาคนรกนะใช่ไหมใช่พี่จูนใช่ไหม
ไม่ได้เจอกันตั้งนานจำผมได้ไหมครับ
ใครอ่ะ
ผมเองครับโคบี้ไง จำได้หรือเปล่าครับ
เอ้าไอ้โคบี้อะเนี่ยมันโตหน้าตาดีวะไอ้เหี้ยตอนเล็กๆหน้าตาอย่างส้นตีนนะไต่ตกเรือตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
โคบี้คนนั้นล่ะครับ
โอเคใช่เสียงพี่จูนเสียงพี่จูนน้องนาราวิทฮีโร่มาแล้ว
First Performance ของโฮโคริโนะโอกะนะครับ โฮโคริโนโอกะ โฮโคริโนโอกะนะคะ ขอทราบว่า
ฮีโร่มาแล้วสุวรรณสามรอบ
อ๋อแพ้ปะ ก็นึกว่าพูดเลย
อีหยังเดสกา No เสียงผู้หญิงในเกมโดยเฉลี่ย เห็นคนนี้ไหมอ่าฮะ
可愛さのレッスン始めるよ。
อืม
姫野カノン役の村瀬歩です。
<laughs> อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเหมือนกันหมดหรือเปล่านะครับ แต่ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย ผู้หญิงพากย์เป็นตัวละครผู้ชาย และผู้ชายก็พากย์เป็นตัวละครผู้หญิง บ้านเรามีไหมอ่ะ มีคนที่เป็นผู้ชายแล้วพากย์เป็นผู้หญิงป่ะ ผมว่าไม่มีนะ เอามีหรือเปล่ามีหรือเปล่าใครรู้คอมเมนต์ใครรู้คอมเมนต์อันนี้ ที่ญี่ปุ่นเป็นจริงๆคนพากย์โงกุลก็ผู้หญิงนะ ซุนโงคูอ่ะซุนโกคูอ่ะ
とな。またな。行くぞ。気をためて。かめはめは。
น้องเอาอะไรมาให้พี่ดู เอา เป็นมีมต่อยอดที่โคตรสุดยอดเลย เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวนะต้องทำหน้าขรึมด้วย เอเจนต์47เหรอ Come on! เอา มาไงก่อนเดี๋ยวเอา แล้วพี่สองคนก็กระโดดลงไปแบบนี้เนี่ยนะ เวอร์ชิลกับดันเต้นะครับโอเค พอจะเดาออกแล้ว I am Batman อันนี้ผมไม่รู้จัก จากเกมอะไร อ๋ออันนี้รู้อยู่แล้วว่าคืออะไร Dark Souls หนังเรื่องแวมไพร์ <laughs> Solid Snake <laughs> แหม Metal Gear Solid แล้ว เอาจริงๆตอนเล่นเกมศัตรูแม่งไม่รู้เลยเหรอว่าเอากล่องคุม <laughs> เอาโอเคโทษ กรว อ๋อ วอยเมอร์
Gentlemen, I never really
อันนี้ผมไม่รู้ว่ะอะไร อ๋อ แค่เพลงก็รู้แล้ว <laughs> สรุปมึงมาช่วยเขาหรือมึงมาทำอะไร <laughs> เฮ้ยมาช่วยแล้วมึงเอาปืนฟาดหัวเขาทำไม อ๋อ เพเด เพเดเพเดเพเด ไฟลุก
Shall I give you
Final Fantasy ผมจำไม่ได้ว่าภาคไหน แต่ ผมคิดว่า Final ของจริงดาบแม่งยาวกว่านี้นะดาบแม่งทะลุจอมานี่ <laughs> จำชื่อเกมไม่ได้แฮะอันนี้
despair?
ทำไมต้องเป็นพี่คนเหล็กคนเดิมพี่อาโนคนเดิมเนี่ย ดุกนำขึ้น ดุกนำขึ้น อย่าบอกว่าแฮร์รี่พอตเตอร์นะไม่รู้สิ อ่ะ ซีเรียสแซม ผมมีครบทุกภาคอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้ล้อเล่นนะมีครบทุกภาคจริงๆ พี่ โอเค เซลดา ไม่บอกก็คงรู้อยู่แล้ว นี่จะมาให้ครบทุกเรื่องเลยใช่ไหมฮะ เอา แล้วสรุปมาช่วยหรือมาทำอะไรวะเนี่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรอีกแล้วเกมอะไรเขาอะ เคาน์เตอร์ แล้วมึงเปิดหน้าคอนโซลไว้ทำไม ถ่ายเกมงั้นหรือว่าถ่ายหนังเอ้ยสนุกดีสนุกดี <laughs> น้องคม no caption ไม่ทักแต่แรกก็จบแล้ว อย่าบอกว่าโดนไถขึ้นไปอีกนะ มันไม่เท่ากันพี่ แล้วโอเคมันไม่เท่าเอาตรงนี้ก็ไม่เท่าOh my oh <laughs> อย่าหาทำ เอา <laughs> ไม่รู้ว่าคอนเทนต์หรือของจริงผมว่าคอนเทนต์แต่อันเนี้ย เหมือนป๋าเบนี่ครับเบจิต้า นายก็รู้วันนี้วันพุธ อีกสักอันของจริง ชอบเมน วิธีสังเกตว่าใครเป็นวัยรุ่นกัมพูชาดูที่ทรงผม วัยรุ่นพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมอย่าง เมื่อประมาณ15 ปีที่แล้วก็ทรงนี้นะบ้านเรา <laughs> ไม่ได้เข้าข้างกัมพูชานะผมพูดเรื่องจริง โอเคนะครับก็สมควรกับเวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมา แล้วเจอกันใหม่พาหน้าไปสวัสดีครับเย้